คืนหนึ่งที่ควรเป็นแค่ความหวานของสามีภรรยา กลับซ่อนปืนมีดและความลับระดับชาติ เมื่อภรรยาคือนักฆ่า และสามีคือสายลับที่เธอไม่ควรรัก หากความจริงถูกเปิดเผยในคืนเดียวกัน ใครจะรอด และความรักครั้งนี้จะเป็นกับดักหรือทางรอดเดียวของหัวใจ คู่รักสุดเนียน ภรรยานักฆ่า สามีสายลับ แกล้งหวานจนหลุดโป๊ะ ความวุ่นวายกลายเป็นรักแท้ที่ไม่คาดคิด ค่ำคืนฝนพรำในคอนโดหรูย่านสาทร แสงไฟสีส้มสะท้อนกระจกเปียกน้ำ กลิ่นดินชื้นลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพง เธอยืนหน้าเคาน์เตอร์ครัว มือข้างหนึ่งจับมีด อีกข้างสั่นเล็กน้อยจากภารกิจที่เพิ่งจบ เสียงกุญแจหมุนช้าๆ ประตูเปิดออก เขาก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน อ้อมแขนของเขาโอบรอบเอวเธอ ท่าทางหวานชื่นเหมือนสามีที่แสนดี แต่ชีพจรเขาเต้นแรงชิดกับหลังเธอ เธอได้ยินเสียงเครื่องสื่อสารแผ่วเบาใต้เสื้อสูท หัวใจเต้นกระหน่ำ ลมหายใจติดขัดชั่ววินาที เขากระซิบคำรักข้างหู แต่สายตาสะท้อนเงาปืนบนโต๊ะ ความอบอุ่นแปรเปลี่ยนเป็นความระแวง เสียงลิฟต์หยุดที่ชั้นเดียวกัน ก้าวเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามา ความเงียบกดทับห้องทั้งห้อง เธอซ่อนมีดไว้ด้านหลัง เขาขยับตัวบังเธอโดยไม่รู้ตัว เหงื่อเย็นไหลตามแนวสันหลัง สายตาทั้งคู่สบกันผ่านกระจก ความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผยเริ่มสั่นคลอน ความหวานที่แกล้งสร้างเริ่มเจ็บจริงในอก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ช้า หนัก ชัดเจน กลิ่นควันปืนเก่าลอยแตะปลายจมูก หัวใจทั้งสองเต้นไม่เป็นจังหวะ มือของเขาและเธอจับกันแน่นกว่าที่เคยเสียงเคาะประตูดังซ้ำอีกครั้ง แรงขึ้น ใกล้ขึ้น ไฟในห้องกระพริบเบาๆ เงาคนด้านนอกทอดยาวผ่านช่องประตู ความเย็นแล่นขึ้นมาถึงต้นคอ เธอรับรู้ถึงแรงบีบจากมือเขา อุ่น มั่นคง ต่างจากเป้าหมายที่เธอเคยจับมา เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย สายตากวาดมองมุมห้องอย่างมืออาชีพ ลมหายใจเขาช้าแต่หนัก เสียงสื่อสารในเสื้อเขาดังขึ้นอีกครั้ง คำสั่งสั้นกระชับ เย็นชา เธอกลืนน้ำลาย ความทรงจำของเป้าหมายที่ล้มลงผุดขึ้น ภาพเลือดบนพื้นหินอ่อนซ้อนทับกับภาพเขา ประตูเริ่มสั่น กลอนส่งเสียงครางต่ำ หัวใจเธอเต้นชิดจังหวะเดียวกับเขา เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ กระซิบแผ่วข้างหู น้ำเสียงจริงจังกว่าคำหวานใด ร่างกายเธอแข็งค้าง กลิ่นโลหะจากปืนผสมกับกลิ่นผิวของเขา ความสับสนแผ่ซ่านในอก เสียงกระจกแตกจากระเบียง ลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมเงาดำ แสงไฟสะท้อนใบหน้าที่คุ้นเคยเกินไป เธอขยับมีดขึ้นช้าๆ เขาขยับปืนขึ้นพร้อมกัน สองอาวุธชี้ไปคนละทิศ เสียงฝีเท้าเร่งรัว เสียงตะโกนสั่งการตัดอากาศ ห้องหรูแปรเปลี่ยนเป็นสนามล่า สายตาเขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง ไม่ใช่สายลับ ไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นชายคนเดียวที่ทำให้มือเธอสั่นเสียงปืนดังแหลมฉีกอากาศ กระจกแตกกระจายเป็นฝนใส เศษแก้วเฉียดผิวจนแสบ เขาผลักเธอลงกับพื้น ร่างกายปกป้องโดยสัญชาตญาณ น้ำหนักของเขากดแน่นจนลมหายใจขาดช่วง กลิ่นดินปืนคละคลุ้ง ควันลอยต่ำปกคลุมห้อง เสียงหัวใจดังชัดในโสตประสาท เธอเห็นเงาคนวิ่งผ่านประตูที่พัง เสียงรองเท้ากระแทกพื้นหินอ่อน จังหวะเร่งราวกับการล่า เขายิงตอบโต้โดยไม่หันกลับ ท่าทางแม่นยำ นิ่ง เยือกเย็น มือของเธอยังจับมีดแน่น ปลายนิ้วชา เหงื่อเย็นไหลเข้าตา สายตาเธอเหลือบมองแผ่นหลังเขา แผลเก่าซ่อนใต้เสื้อเชิ้ต รอยเดียวกับข้อมูลที่เธอเคยอ่าน ความจริงกระแทกหัวใจ แรง เจ็บ ไม่อาจปฏิเสธ เสียงสื่อสารในห้องดังพร้อมกันหลายจุด คำสั่งทับซ้อน สับสน โกลาหล เขาหันกลับมาหาเธอ สายตาคมเข้มสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที เพียงพอให้เธอเห็นความกลัวที่เขาซ่อนไว้ เธอขยับเข้าใกล้ เลือดหยดจากปลายแขนลงพื้น อุ่น สด จริง เสียงระเบิดจากชั้นล่างสะเทือนถึงกระดูก ตึกทั้งตึกสั่นสะท้าน เพดานโปรยฝุ่นลงมา เขาจับข้อมือเธอ แรง แน่น ไม่ยอมปล่อย แววตาทั้งคู่สบกันท่ามกลางเสียงไซเรน คำโกหกที่เคยใช้ป้องกันตัวเริ่มพัง เหลือเพียงความรู้สึกดิบที่ไม่ควรเกิด เงาปืนอีกกระบอกโผล่จากมุมมืด เล็งตรงมาที่พวกเขา ใกล้ ชัด หลบไม่ทันเธอเห็นแสงสะท้อนบนลำกล้อง เย็น คม ใกล้จนผิวหนังรู้สึกชา เขาดึงเธอหลบหลังโซฟาที่คว่ำลง กระสุนฝังผนังดังสนั่น แรงสั่นสะเทือนกระแทกอก เสียงหายใจของเขาอยู่ใกล้เกินไป อุ่น สั่น ไม่เหมือนสายลับที่เคยอ่านจากแฟ้มลับ เธอขยับตัวตามสัญชาตญาณ ปลายมีดเฉียดข้อมือเขา เลือดซึมออกมาช้าๆ เขาสบตาเธอ ไม่ตำหนิ ไม่โกรธ เพียงรับรู้ เสียงฝีเท้าเพิ่มจำนวน หนัก เร่ง ล้อมเข้ามา แสงไฟฉุกเฉินเปลี่ยนห้องเป็นสีแดง เงาทับซ้อนกันบนผนัง เหมือนกรงที่ค่อยๆปิด เธอได้กลิ่นน้ำหอมของเขาปะปนกับควัน ความทรงจำคืนหวานที่แกล้งเล่นย้อนกลับมา ทุกสัมผัสกลับจริงจนเจ็บ เขากระซิบใกล้หู สั้น หนัก เป็นแผนหนีที่ต้องเชื่อใจกัน หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินชัด ความไม่สบายใจแผ่ซ่านทั่วร่าง แต่ร่างกายกลับขยับตามเขา เงาคนด้านหน้าเคลื่อนไหว ปืนอีกกระบอกยกขึ้น นิ้วเริ่มเหนี่ยวไกมือของเธอและเขาประสานกันแน่น ไม่ใช่ท่าทางลวง ไม่ใช่การแสดง เป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนทุกอย่างในเสี้ยววินาทีเสียงไกถูกเหนี่ยวลง ควันปืนพุ่งผ่านอากาศอับ กระแทกผนังด้านหลังจนแตกเป็นรู เขากระชากเธอวิ่งฝ่าฝุ่นปูน พื้นลื่นจากน้ำฝนที่ซึมเข้ามา กลิ่นสนิมและควันผสมกันจนแสบจมูก ไฟฉุกเฉินดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นดังในอก เธอสะดุด เขาคว้าไว้ทัน แรงดึงทำให้ร่างทั้งสองชนกันแน่น ลมหายใจปะทะกันใกล้เกินไป ดวงตาเขาสะท้อนแสงไฟริบหรี่ เต็มไปด้วยความเร่งด่วนที่ไม่เคยเห็น เสียงวิทยุสื่อสารตะโกนชื่อเขา ดัง ชัด เหมือนคำตัดสิน เธอแข็งค้าง ปลายนิ้วเย็นเฉียบ ความจริงอีกชั้นกำลังกดทับสติ เขาพาเธอเข้าทางเดินแคบหลังลิฟต์ ผนังชื้น อากาศอึดอัด ทุกก้าวเหมือนถูกจับตามอง เสียงฝีเท้าตามหลังมาใกล้ขึ้น จังหวะหนัก ไม่เร่ง มั่นใจ เธอได้ยินเสียงคลิกของแมกกาซีน รู้ทันทีว่ากระสุนยังเหลือ ความตึงเครียดบีบรัดหน้าอก เขาหยุดกระทันหัน หันมาบังเธอด้วยลำตัว แผ่นหลังรับเงาปืนเต็มสายตา เธอเห็นเหงื่อไหลจากขมับเขา หยดลงบนพื้นซีเมนต์ อุ่นจนหัวใจสะดุด เสียงปืนอีกนัดดังขึ้นใกล้กว่าเดิม สะท้อนในทางเดินแคบ ก้องจนหูอื้อ เธอยกมีดขึ้นโดยไม่รู้ตัว มือไม่สั่นเหมือนก่อน ความรู้สึกบางอย่างกำลังแข็งแรงขึ้น เงาคนขวางทางออกสุดทางเดิน รูปร่างคุ้นเคยเกินไป ชื่อเดียวกับเป้าหมายในแฟ้มสีแดง สายตาเขาและเธอประสานกันอีกครั้ง คำถามมากมายไม่ต้องเอ่ย การเลือกครั้งนี้ไม่มีทางย้อนกลับ เงานั้นก้าวออกจากความมืด แสงไฟฉุกเฉินสะท้อนใบหน้าที่เธอจำได้แม่น หัวหน้าภารกิจที่เธอเคยสาบานว่าจะไม่เจออีก อากาศในทางเดินเหมือนหยุดนิ่ง กลิ่นเหงื่อ กลิ่นโลหะ กลิ่นความตายที่คุ้นเคย เขาขยับยืนข้างหน้าเธอ ไหล่เกร็ง ท่าทางพร้อมรับคำสั่งหรือคำพิพากษา เสียงรองเท้าหนังหยุดห่างไปไม่กี่ก้าว สายตาคมกริบกวาดมองทั้งสองคน ช้า หนัก กดดัน คำพูดแรกหลุดออกมา เรียบ เย็น เหมือนมีดกรีดอากาศ หัวใจเธอกระตุกแรง ข้อมูลในแฟ้ม ชื่อรหัส ทุกอย่างเชื่อมต่อกันในเสี้ยววินาที มือเธอกำมีดแน่นขึ้น รู้สึกถึงแรงสั่นที่ไม่อาจควบคุม ความไม่สบายใจไหลเข้ามาแทนความกลัว เขาหันมามองเธอเพียงครู่ สายตานั้นขอเวลา ขอความไว้ใจ โดยไม่ต้องพูด เสียงวิทยุสื่อสารรอบตัวเริ่มดังพร้อมกัน คำสั่งใหม่ เสียงฝีเท้าจากหลายทิศ วงล้อมกำลังปิด เพดานเหนือศีรษะส่งเสียงลั่น ฝุ่นร่วงลงมาเป็นสาย เหมือนสัญญาณว่าทางเลือกกำลังหายไป เธอขยับก้าวหนึ่งไปข้างหน้า พื้นซีเมนต์เย็นจัดใต้ฝ่าเท้า ร่างกายตัดสินใจก่อนสมอง สายตาหัวหน้าภารกิจจับจ้องเธอทันที คิ้วขมวด ลมหายใจหยุดชั่วขณะ ปืนในมือเขายกขึ้นเล็กน้อย ไม่เล็ง แต่เตือน เสียงไซเรนดังใกล้ขึ้นอีกระดับ แรงสั่นสะเทือนวิ่งผ่านผนัง เวลาเริ่มบีบคั้น เธอสูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงน้ำหนักของทุกการฆ่าในอดีต และทุกคำโกหกในชีวิตคู่ นิ้วของเขาแตะหลังมือเธอเบาๆ สั้น เร็ว เหมือนสัญญาที่ไม่มีทางถอน เงารอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน ปืนหลายกระบอกยกขึ้น ปลายทางเดินถูกปิดตาย ความเงียบก่อนการปะทะกดทับทุกประสาท หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ และการตัดสินใจครั้งต่อไปกำลังจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนเธอค่อยๆลดมีดลง เสียงโลหะกระทบพื้นดังแผ่ว ชัดเจน หนักแน่น เขาวางปืนตาม ท่ามกลางสายตาตกตะลึงรอบด้าน ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วทางเดิน หัวหน้าภารกิจชะงัก แววตาแข็งกร้าวสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนเห็นบางอย่างที่ไม่อยู่ในแผน ไฟฉุกเฉินกลับมาสว่างนิ่ง ฝุ่นในอากาศค่อยๆจาง เสียงไซเรนไกลออกไป มือของเขาเอื้อมมาจับมือเธอ อุ่น จริง ไม่ใช่การแสดงอีกต่อไป เธอรับรู้ถึงจังหวะหัวใจที่สงบลง ความหนักอึ้งในอกค่อยๆคคลาย เหมือนวางภาระที่แบกมาทั้งชีวิต คำสั่งถูกยกเลิก ปืนรอบตัวลดลงทีละกระบอก ความตึงเครียดสลายไปพร้อมลมหายใจยาว ทั้งสองเดินออกจากทางเดินแคบนั้น แสงเช้าแรกส่องผ่านกระจกแตก อบอุ่นอย่างไม่คาดคิด ในโลกที่เต็มไปด้วยการลวง พวกเขาเลือกความจริง และความรักที่เกิดจากความวุ่นวายกลับกลายเป็นที่พักพิงเดียวของหัวใจ